สวัสดีครับ ผมนาย NITIPHONG YOSPIYASATIEN นะครับ Safety Talk นะครับ คือการประชุมหรือการสนทนาสั้นๆ เกี่ยวกับหัวข้อด้านความปลอดภัยที่มักจัดขึ้นก่อนเริ่มงานหรือก่อนปฏิบัติภารกิจ เพื่อให้พนักงานหรือผู้ปฏิบัติงานได้รับข้อมูลเตือนความจำและตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น รวมถึงวิธีป้องกันอุบัติเหตุ โดยเนื้อหาอาจครอบคลุมถึงขั้นตอนการทำงานอย่างปลอดภัย อุปกรณ์ป้องกันที่ต้องใช้ และข้อควรระวังเฉพาะของงานนั้นๆ ซึ่งมีเป้าหมายหลักเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในที่ทำงานนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ก็คือแว่นนิรภัยนะครับ Safety Glass แว่นนิรภัยคืออะไรนะครับ แว่นนิรภัยคืออุปกรณ์ป้องกันดวงตาที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นระหว่างดวงตาจากการทำงานนะครับ ทำไมถึงต้องใส่แว่นนิรภัย เพื่อป้องกันดวงตาจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้จากการทำงานหรือกิจกรรมต่างๆ แว่นตานิรภัยช่วยป้องกันดวงตาจากเศษวัสดุที่อาจกระเด็น ฝุ่นละออง สารเคมี แสงจ้า และรังสีที่เป็นอันตราย การสวมแว่นตานิรภัยเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันส่วนบุคคลที่ช่วยลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บที่ดวงตา ซึ่งอาจร้ายแรงถึงขั้นสูญเสียการมองเห็นได้ครับ คุณสมบัติของแว่นนิรภัย หนึ่ง ความทนทานและแข็งแรง เลนส์และกรอบแว่นควรทำจากวัสดุที่ทนทานต่อแรงกระแทก เช่น โพลีคาร์บอเนต สอง การปกป้องรอบดวงตา แว่นตานิรภัยควรมีลักษณะที่ปกป้องรอบดวงตาได้ดี โดยอาจมีกระบังข้างหรือมีลักษณะที่แนบสนิทกับใบหน้าเพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอม สาม เหมาะสมกับลักษณะงาน ควรเลือกแว่นตานิรภัยที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับประเภทของงานที่ทำ เช่น แว่นตานิรภัยสำหรับงานเชื่อม งานเจียระไน งานเคมี หรืองานที่ต้องสัมผัสแสงจ้านะครับ ประเภทของแว่นนิรภัยนะครับ แว่นตานิรภัยแบบไม่มีกระบังข้าง มีลักษณะคล้ายกับแว่นตาธรรมดาที่เราคุ้นเคย จะไม่มีส่วนที่ยื่นออกมาด้านข้าง ทำให้มุมมองในการมองเห็นกว้างเหมาะกับงานที่นำไปใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่มีความเสี่ยงหรือวัสดุกระเด็นน้อย เช่นงานไม้ งานก่อสร้าง งานในสวน งานประดิษฐ์ ห้องปฏิบัติการ แว่นตานิรภัยแบบมีกระบังข้าง ออกแบบมาเพื่อป้องกันดวงตาที่ครอบคลุมยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการป้องกันจากเศษวัสดุหรือของเหลวที่อาจกระเด็นมาจากด้านข้าง เหมาะสำหรับงานที่มีความเสี่ยงสูงต่อการบาดเจ็บที่ดวงตา เช่น งานก่อสร้าง งานตัดเหล็ก งานขัด งานเจีย งานเชื่อม งานซ่อมบำรุง งานซ่อมเครื่องจักร งานทาสี ต่อมาคือแว่นตานิรภัยแบบครอบตา ออกแบบในรูปแบบที่มีสายรัดศีรษะและโครงแว่นที่ครอบตาทั้งหมด ทำให้ป้องกันดวงตาได้รอบด้าน เหมาะสำหรับงานที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงสูง อาจจะส่งผลกระทบต่อดวงตา ทำให้เศษฝุ่น เศษวัสดุ และสารเคมีลอดเข้าไปได้ยาก เช่น งานในห้องปฏิบัติการ การทำความสะอาดด้วยสารเคมี งานก่อสร้าง งานเชื่อม งานเจีย งานตัดเหล็ก งานขัด งานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ต่อมาเป็นแว่นตานิรภัยแบบครอบตาเปิดเลนส์ได้ มีลักษณะเหมือนกับแว่นตานิรภัยครอบตาแบบปกติข้างต้น นิยมใช้ในงานที่มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน แต่จะมีการออกแบบที่แตกต่าง เพราะจะมีรูปแบบเหมือนกล้องส่องทางไกลที่มีเลนส์ตานูนออกมามากกว่า และมีเลนส์สองชั้นสามารถเปิดปิดเลือกใช้งานได้ตามต้องการ โดยเลนส์ภายในจะเป็นเลนส์ใส เลนส์ภายนอกอาจเป็นเลนส์สีเขียว เลนส์สีเหลือง สีดำ หรือสีน้ำเงิน เหมาะสำหรับงานทั่วไปและงานที่เผชิญกับแสงจ้า รังสีความร้อนโดยเฉพาะ เช่น งานซ่อมบำรุง งานเชื่อม งานสัมผัสสะเก็ดไฟ ขั้นตอนในการใช้ครับ การเลือกที่เหมาะสมกับลักษณะงาน การสวมใส่ที่ถูกต้อง การดูแลอย่างสม่ำเสมอ และการตรวจสอบสภาพก่อนใช้งานครับ หนึ่งนะครับก็คือการเลือกแว่นตานิรภัย เลือกแว่นตาที่ได้มาตรฐานและตรงกับความเสี่ยงของงาน เช่น แว่นสำหรับงานเชื่อม งานเจีย งานเคมี สองนะครับการสวมใส่แว่นตานิรภัย สวมแว่นตานิรภัยให้ครอบคลุมดวงตาอย่างสนิทเพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าตาครับ สามการดูแลรักษาแว่นตานิรภัย ทำความสะอาดแว่นตาเป็นประจำด้วยน้ำยาทำความสะอาดเลนส์หรือสบู่อ่อนๆครับ สี่การตรวจสอบสภาพแว่นตานิรภัย ตรวจสอบเลนส์เป็นประจำว่ามีรอยขีดข่วน รอยแตก หรือความเสียหายอื่นๆหรือไม่ ห้าข้อควรระวัง ไม่ควรสวมแว่นตานิรภัยร่วมกับผู้อื่นครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ